สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเป็นประจำนะครับกับผมพงษ์พสุนาพรหมและรายการ CEO Talk ครับ รายการที่จะมอบแนวทางของการใช้ชีวิตจากคำถามและคำตอบดีๆ ผ่านแขกรับเชิญคนพิเศษของเรานะครับ นั่นก็คือท่านประธานกรรมการบริหาร บริษัท Giffarine สกายไลน์ยูนิตี้จำกัด แพทย์หญิงนลินี ไพบูลย์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอครับ เรื่องราวของคนเราในการใช้ชีวิตทุกวันนี้คนเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยเขาก็เผชิญสถานการณ์ที่แตกต่างกันนะครับ
ค่ะ
อย่างน้องที่ส่งอีเมลมาถามเนี่ยเขาเปิดร้านเสริมสวยร้านเสริมสวยของเขาเนี่ยอยู่หน้านิคมอุตสาหกรรม ก็คงมีโรงงานมากมายเลยทีเดียวนะครับ ช่วงที่เศรษฐกิจดีเนี่ยโอ้โหคนก็มาทำผมทำเข้ามาใช้บริการในร้านเสริมสวยเยอะรายได้ดีเดือนหนึ่ง 5-6 หมื่นทีเดียว แต่มาช่วงหลังเนี่ยน้องเขาสังเกตว่ารายได้เขาลดลง คนเนี่ยเข้ามาใช้บริการในร้านเสริมสวยเนี่ยน้อยลง อาจจะเป็นไปได้ว่าคนเนี่ยประหยัดมากขึ้น ในใจเขาเนี่ยเขาก็เริ่มเครียดและเริ่มกังวลว่ามันจะเป็นแบบนี้อีกนานแค่ไหน จนกระทั่งเขาไปนั่งทานอาหารกับเพื่อนเนี่ยนะครับ แล้วก็มีคำพูดที่บอกว่าจงเปลี่ยนแปลงตัวเองก่อน ก่อนที่สถานการณ์จะบังคับให้คุณเปลี่ยน เขาก็เริ่มฉุกคิดแล้ว ประกอบกับมีเพื่อนมาชวนทำธุรกิจกิฟฟารีนคุณหมอ เขาก็ลังเลไม่ใช่ไม่ชอบนะ แต่ติดอยู่นิดเดียวในคำถามของเขาเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดตัดสินใจสมัครและทำธุรกิจกิฟฟารีนเนี่ยคนอื่นจะมองว่าเขาหมดทางไปหรือเปล่า คุณหมอครับ หลายคนมองว่ามาทำตรงนี้เหมือนกับว่าพวกหมดทางไปคุณหมอคิดยังไงฮะ
คำว่าหมดทางไปกับคำว่ามีทางไปเนี่ยอาจารย์เอกว่าต่างกันไหม
ต่างครับ
ถ้าคุณวันนี้คุณทำร้านเสริมสวยแล้วคุณคิดจะทำ Giffarine แสดงว่าคุณมีทางไปอีกทางหนึ่งนะไม่ใช่หมดทางไปนะคะ
ครับ
แล้วทั้งหมดที่คุณพูดมาเนี่ยคุณคิดไปเองก่อนทั้งนั้นแหละยังไม่มีใครพูดสักคำหนึ่งเลยใช่ไหม
ครับ ใช่
ก็ไม่ใช่ว่าเพื่อนพูดนะคิดไปเองกลัวว่าเพื่อนจะพูดนะคะนี่คือสิ่งที่หมอห่วงว่ามันจะเกิดขึ้นบ่อยๆในความคิดของคนไทยเวลาที่จะไม่กล้าตัดสินใจมาทำธุรกิจประเภทของเรา
ใช่ครับ ครับ ครับ
นะคะเศรษฐกิจอย่างที่พูดนะคะคุณอยู่นิคมอุตสาหกรรมคุณจะทราบดีอย่างน้อยที่สุดเนี่ยตอนนี้เนี่ยก็อาจจะมีโรงงานของต่างประเทศกลัวเศรษฐกิจบ้าง
ครับ
ธุรกิจไม่ดีเขาอาจจะเปลี่ยนค่าแรงเรามากขึ้นก็อาจจะไปย้ายฐานการผลิตเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะมีโรงงานในนิคมเนี่ยเหลือน้อยลง
ครับ ครับ
ลูกค้าที่จะมาทำผมก็เหลือน้อยลงประกอบกับกำลังซื้อที่ถดถอยก็อาจจะทำให้คนอาจจะไม่ได้ทำผมบ่อยๆ
ครับ ครับ
อาจจะต้องเวลาเฉพาะเวลาซอยถึงจะมาทำอย่างเงี้ย
อาครับ
ที่เหลืออาจจะทำผมที่บ้านเองเท่าที่จะช่วยตัวเองได้เป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณมองหารายได้ที่2เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ต้องเรียกว่าเป็นความคิดที่ถูกนะคะ
ครับ ครับ
อยากจะบอกคุณว่าสังคมของคุณเนี่ยมันมีดีอยู่ข้อหนึ่งนะ
ยังไงฮะ
อาจารย์เอกว่าคนที่ทำร้านเสริมสวยเนี่ยมีความเป็นต่อไหม
โอ้รู้จักคนเยอะมีคนเข้ามาใช้บริการโอกาสคุยกับคนหรือเจอคนมันเยอะครับ
มันไม่ใช่แค่รู้จักคนเยอะนะคะคนที่เข้ามาเนี่ยไม่ได้อยู่แป๊บๆนะอาจารย์เอกจริงไหม
ครับ อา ครับ
คนที่อยู่ในร้านทำผมหรือร้านเสริมสวยเนี่ยจะอยู่นานไหนจะสระไหนจะเซ็ตไหนจะทำผมใดผมเนี่ยโอ้โหมีเวลาคุยกันเยอะมากเลย
ครับ ครับ
และนอกจากที่เขาจะคุยกันเรื่องสัพเพเหระแล้วเนี่ยก็บ่อยครั้งที่เขาจะแนะนำผลิตภัณฑ์
ครับ
นะคะอาจจะเริ่มต้นด้วยการแนะนำผลิตภัณฑ์ผมแตกละใช้ตัวนี้ดีไหม
ครับ
หน้าชักแห้งแล้วนะใช้ตัวนั้นดีไหมแล้วเท่าที่ตัวเองสังเกตเนี่ยนะคะว่า
ครับ
เวลาคนในร้านทำผมเนี่ยเขาจะไม่ยัดเยียดกันแบบตรงๆหรอกเพราะว่าอะไรเพราะเขาไม่รีบค่ะ
อืม ครับ
เขามีเวลาคุยกันนาน
ครับ
และเดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็มาอีกและเดี๋ยวอีก
ครับ
2-3 วันก็มาอีกเพราะฉะนั้นเขาจะค่อยๆคุยโอกาสชวนคนที่จะให้ทดลองใช้ผลิตภัณฑ์เนี่ยง่ายมากกว่า
ครับ
แล้วหลังจากนั้นธุรกิจจะมีหรือไม่มีก็แล้วแต่เราดูเขาไปนะคะไม่อยากให้คุณหมดหวังเพราะมองว่าคุณมีความเป็นต่อเยอะค่ะ
ครับ อืม แหมไปยึดติดกับคำพูดสั้นๆนิดเดียวเองว่าหมดทางไปนะครับจริงๆถ้าเราคิดใหม่ว่ามันคือการมีทางไปมากกว่านะครับ
ใช่ค่ะ
ใน Giffarine เองผมเห็นนักธุรกิจของเราเคยทำร้านเสริมสวยมาหลายท่านนะครับ
หลายจริงๆนะคะเยอะค่ะ
และ แล้วก็เขาก็บอกว่าร้านเสริมสวยเนี่ยก็เป็นอาชีพที่เขารักและมีความสุขแต่เอาเข้าจริงๆแล้วเขาสามารถทำ Giffarine เนี่ยควบคู่กันไปได้นะครับ
ค่ะ
นั่นก็คือสิ่งที่เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งไม่ได้ให้ปิดร้านด้วยซ้ำไป
เรามี 2แบบค่ะ
ครับ
คนที่ยังทำร้านอยู่แล้วก็ทำงาน
ครับ
Giffarine ไปด้วยก็บอกว่าดีอย่างนึงเพราะว่าคนเดินเข้าร้านเองเขาก็คุยกับคนที่เดินเข้ามาในร้านนั่นแหละธุรกิจเขาก็เกิดแล้วก็โตได้แล้วก็มีหลายๆท่านที่อยู่กับเรามาเป็น10ปีก็อาจจะไม่ได้ทำร้านแล้ว
ครับ ครับ ครับ
ด้วยความรู้สึกว่าอาจจะอายุมากขึ้นแล้วก็ไม่อยากที่จะนั่งเฝ้าร้านทั้งวันอันนี้ก็แล้วแต่ว่ารายได้มันเกิดขึ้นมากน้อยขนาดไหนแล้วก็การตัดสินใจนั้นเป็นอย่างไรนะคะแต่อยากจะบอกคุณว่าจริงๆแล้วการที่เราคิดอะไรใหม่ๆเนี่ยมันไม่ใช่หมดทางหรอกนะคะหมดทางคือทำในสิ่งที่ไม่ถูกทำในสิ่งที่ผิดกฎหมายทำในสิ่งที่เอาเปรียบหรือหลอกลวงผู้อื่นแต่ถ้าเรามีทางไปที่ตัวเราเองก็ได้รับชีวิตที่ดีขึ้น
ครับ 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 ครับ
คนที่เราไปคุยด้วยก็ได้รับที่ชีวิตที่ดีขึ้นหมายว่ามันเป็นอีกทางหนึ่งที่สวยงามมากกว่ามั้งนะคะ
ใช่ครับและในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเกิดเราจะเริ่มต้นทำเนี่ยคือคนทำร้านเสริมสวยเนี่ยจะมีเสน่ห์อย่างหนึ่งนะคุณหมอคือเป็นคนพูดแล้วคนฟังจะรู้สึกเชื่อในสิ่งที่เขานำเสนอเหมือนเราไปทำร้านเสริมสวยเขาจะแนะนำบอกว่าเออครีมนวดผมอันนี้ดีไหมอันนี้อะทาเขาเรียกอะไรนะชโลมเส้นผมก่อนไดร์ผมอย่างเงี้ยเราฟังเขาเราก็รู้สึกว่าเขาหวังดีกับเรานะเพราะด้วยผลิตภัณฑ์ที่เขาแนะนำมันก็ทำให้เรามีความสุขไปด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ ผมยังจำได้เลยนะคะว่าหมอเป็นคนไม่ทำเล็บ
ครับ
นะคะแล้ววันหนึ่งก็มีช่างทำเล็บเนี่ยก็ชวน
ครับ
คุณหมอลองทาเล็บไหมเอาแต่เคลือบเล็บก็พอ
อา
พอลองทาเสร็จเขาว่าหมอผิวหมอที่ไหนที่ไหนก็ดีแต่ที่เท้ามันแห้งๆ
อา
สะดุ้งเลยนะเพราะรู้เลยว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ทาบอดี้โลชั่นทั้งตัวแต่ลืมทาที่เท้า
ครับ ครับจริง
นะ เราฟังเขานะคะ
ครับ ครับ
และเขาก็พูดอะไรมีน้ำหนักในด้านของความงามทีเดียวค่ะ
ครับ นั่นแหละครับคือเรื่องราวที่ผมคิดว่าคุณมีความเป็นต่อแล้วก็มีความได้เปรียบคนอื่นๆอีกมากมายในขณะเดียวกันคุณไม่ได้เป็นคนหมดทางไปคุณมีแต้มต่อที่คนอื่นอาจจะสู้คุณไม่ได้ด้วยซ้ำ
ใช่ หลายๆท่านที่ไม่ได้เป็นช่างเสริมสวยก็อาจจะมีแต้มต่อคล้ายๆกันนะคะเช่นเป็นคนที่มีอยู่ในที่ทำงานที่มีคนเยอะๆนะคะอยู่ในองค์กรที่มีคนเยอะๆสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นแต้มต่อค่ะ
นะครับ ใช่ครับ ครับเอาละครับวันนี้เวลาของรายการเราก็หมดลงแล้วครับพบกับผมแล้วก็คุณหมอได้ใหม่ในครั้งต่อไปวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ